คิดว่ามันจะมีคนจำเราได้บ้างไหม
ได้ อุ้ย วี ไอ พี พี่ มันอาจจะจำสลับกับพวกที่ใช้ วี ไอ พี ธรรมดาหรือใช้อะไรอีกอะมันจะมี วี ไอ พี อย่างอื่นอีกอะของเรา วี วี ไอ พี เนี่ยมันมีประมาณเนี้ยมันมีอยู่สองสามแคลนมั้งที่ใช้ชื่อคล้ายๆกันอยู่มันน่าจะจำได้ไอ
อืม
เอ็น บี นี่เราก็เคยเจอตีนี้อยู่ มันพ้องกับ เอ็ม บี เอ
จะขึ้นเรือหรือจะบ้าน
เราไม่คิดจะพ้นมาโซนบ้านฝั่งนี้บ้างเหรอ พ้นจากหมู่บ้านตรงนั้นไป ตรงนั้นไม่มีอะไรพี่มาร์คสองพ้นไปอีก ตรงนั้นไม่มีไม่มีของ ต้องไปที่เสาดึงหรือไม่ก็ฝั่งโน้นมี ที่ท่าเรือตรงนั้นไม่มี จะเอาตรงไหน ซ้ายหนึ่งตีขวาหนึ่งตี เราอะตรงไหน
นู่นแหละนู่นแหละนู่นแหละตรงนู้นแหละ
ส้มๆเหรอ
เออ
ได้ได้ได้
ไปตรงต้มส้มดีกว่า
ส้มๆไม่มี ส้มๆมันก็มีของอยู่
มันเป็นอาคารจอดรถ
ใช่
อย่างน้อยมันก็บล็อกเราได้เยอะตรงนั้นน่ะ
ผมพ้นมาเมืองฝั่งนี้นิดนึงนะ
ยิงเพื่อนอีกแล้ว
พอเหรอ ใครอะ ใครทิ้งเพื่อน ผมเหรอ ผมไม่ได้ทิ้งเพื่อนพี่ เพื่อนวิ่งทิ้งผมไปโน่นแล้วโน่น <laughs> พี่ดูไอ้เบอร์เขียวไอ้เบอร์เหลืองอะ
เบอร์สี่เออไอ้เหลืองเห็นแล้วไอ้เบอร์สี่
ไอ้เหลือง ไอ้เบอร์สี่มันรถลงตรงนั้นนะ
Five minutes later.
ไปด้วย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  เอ้ย
อืม
ปืนลั่นปืนลั่น ลองปืนเฉยๆไม่มีอะไร แล้วใครมาจอดรถดักไว้
อืมมาร์กจุด
ตรงไปเรื่อยๆเลยพี่ ตรงเข้าวงไปก่อน เดี๋ยววงบีบสุดเดี๋ยวมาร์คใหม่ นี่เป็นไง บ้านขอบวง บ้านขอบสะพาน น่า
อ๋อ
<laughs> โอเค หาไอ้นั่นเลย ดักน้ำ ดักน้ำ <laughs> ดักน้ำ หาดักน้ำเลย
ไม่เจอดักน้
เฮ้ย เสียง เสียงรถมาเปิดเลยล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ซ้ำให้ เอ็น บี เอ ละ
ำอยู่ไหน
ไม่รู้รถไปไหน รถไปไหน รถข้ามสะพานยัง
ยังยังรถไหลไปแล้วน่าจะมาคนเดียว
แล้วใครยิงผมอ่ะ
หืม จะรู้ไหมล่ะ
ยิงจากฝั่งโน้น ข้ามน้ำไป
โอ้ยเหี้ยนั่นไงอยู่บนยอดเลยอยู่บนยอดเลยอยู่บนยอดเลย
เดี๋ยวผมดึงผมดึงผมดึง มาร์คฟ้า มาร์คให้เพื่อนละ มีรถไหลมา มีรถไหลมา มาร์คเหลือง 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 ตายหมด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 เอื้อ <laughs> เฮล ไอ้รถเนี่ยตายหมด <laughs> โอ้โหห้อมล้อมกันมาเลยโอ้โห สุดยอดเพื่อน นายนี่มัน
วะ
ยอมรับฝีมือจริงๆ
อยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ข้ามสะพานเหรอ ล่าสุดจะข้ามสะพานนะ ที่ยิงผมอะ ไปเข้าวงดีกว่าไป ออกจากที่นี่เถอะ
แป๊บนึง ขอยา
ไป ไปมาร์กรถดึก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 เดี๋ยวเพื่อนก็มา ข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปตามถนนก็ได้
ไป
อ่าเอาบ้านขอบวง ไม่รู้มีคนหรือเปล่าเอาบ้านเล็กดีกว่า
อ่าได้จัดไป
บ้านเล็กบ้านเล็กมาร์คสาม ไปตามขอบวงก็ได้ นั่นบ้านเล็กบนเนิน เล็กสุดแล้วในบรรดาหมู่บ้านที่อยู่ในวง บ้านเงียบ
บ้านเงียบแต่อยู่ไม่ได้
แต่อยู่นอกแต่วงย้ายแล้ว มาร์คสามมาร์คสามอันนี้แหละ อันนี้อยู่ในวงขอบวงเหมือนเดิม เล่นได้ระวังยอดถ้าไม่มีคน เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ แถวนี้ไม่มีใครกล้ามาหรอก
ตรงนู้นโดนไปสองดอก หายไปแล้ว หมวกมีไหม
เขานี้มี โอ้โห
อ่ะ
บันเทิงจังวะเขานั้น เอ้ยมีคนดาวมีคนดาว ไม่ถึง ผล
มากูก็มีจริงๆอ่ะ
เฉียวเฉียวเฉียว อีไม่ถึง โอ้โหมาฟ้า เละเป็นโจ๊กเลย เอาอุ้ม
อ๋อแมกกาซีน
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน ไม่ถึง พ้นเอ้า เอ้าไม่โดน ยิงตรงไหนอะ มาฟ้าเหรอ
มาฟ้าหลัง
ยิงยากอะขนาดผมมีคูณแปดยังยิงยากเลย
ใช่
มันเผื่อย้อยหลายจุดอะ เอ้าโดนด้วย ใครก็ไม่รู้อ้าวหายไปละ นี่ถ้ามีไอยอดนี่ผมตายเนี่ยอยู่บนหลังคา แล้ววงหนีด้วยนะ
อืม ที่สำคัญคือวงหนี
ลงไปเอาลูกเจ็ดแล้วก็ไปได้ละ เย้ย เกือบไปละ เกือบโดนรถเหยียบแล้ว เพราะผมเก็บไอ้เครื่องส่งไอ้เครื่องเรียกบุยชิปกลับมาแล้วนั้นไม่มีใครตายเลย แอบหลังเขานี่ไหม มาร์คเหลืองเหรอ แดงๆนี่คือต้นไม้หรือท้ายรถวะ รถ <laughs> รถสวยดิใครขับดูคาตี้มาจอดไว้แถวนี้วะ
นั่นแหละกูถึงยิงมันไง
มีมีมีข้างหน้าข้างหน้ามาแล้วมาแล้ว
โอเค
มาขวา มันเห็นมันเห็นมันเห็นมันยังไม่เห็นด้วยว่า
เฮ้ย
หลังเหรอ อ๋ออยู่ในนาอยู่ในนา อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำ
ดึงไม่
อยู่ในน้ำน้ำไหนวะ
เดี๋ยวผมผมจัดการเองผมจัดการเองผมจัดการของเพื่อนเองไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ตรงไหนวะมาร์กหน่อยดิ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะแต่ว่ามันยิงมาจากทางน้ำอะ ตอนนี้กำลังเรียกเพื่อนกลับอยู่ แล้วเราอยู่ในวงอะแล้วเราเรียกเพื่อนกลับมาได้ไง มันหมอบอยู่ สักจุดหนึ่งอะผ่านพงหญ้า เพื่อนโดดมาแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า มาละมาละมาละดึงได้ไหม
ไม่ได้
อืมเกือบน็อก เกือบน็อกเกือบน็อก
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ๋อหลังเข้าแล้วหลังเข้าแล้ว แล้วเพื่อนที่โดดร่มมา เพื่อนยังไม่ถึงพื้นเลยเพื่อนเพิ่งถึงพื้น หมอปนี้เพื่อนอย่าลงเพื่อนอย่าลงอย่าลงมึง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงเพื่อนไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลงตายไปแล้วไม่ต้องลง
ดูสิเพื่อนจะเอายังไง
เออ
<laughs> อยู่แม่งบนนั้นเลยเพื่อนอยู่บนนั้นแหละอยู่บนอยู่อยู่
นอนนอนเลยนอนเลยมึง ทำอะไรไม่ได้เพื่อน <laughs> สามสายตาดูมันคนเดียว เขินเลย
เออ
สี่ผมว่าสี่หนึ่งอ่ะมีความเป็นไปได้อ่ะเพราะว่าโดนมันวิ่งหากันแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ตรงนี้ยังอยู่ในวงว่ะ
แล้วเนี่ยมันมันเห็นอยู่ด้วยมันมันมันสงสัยอยู่มันอยู่บนหรือเปล่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะว่าข้างล่างไม่มีไงโอกาสเดียวคืออยู่ข้างบน
ไอ้สุด
สุดยอดเพื่อน
นั่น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 หาอยู่เลย
ใช่ มึงไม่ถอดหัวกระต่ายวะหูมันยาวอ่ะ กระดึบกระดึบ ถ้าวงยังอยู่ตรงนี้สักหน่อยนะ
สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า <chuckles> หานปีกหนึ่งด้วย
<laughs> ป่าไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงไฟก็ไม่ถึง ไม่น่าถึง ปลาอะไรก็ขึ้นไม่ถึงอะ อย่างเดียวเลยที่ถึงก็คือไอ้ เอ็ม เจ็ดเก้า อะยิงขึ้นมาได้ กับ
เออ
อะไรพวกนั้นยิงขึ้นมาได้
นั่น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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าออกไปนอกวงเยอะเลือดลดมึงไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> มาแต่ตัว
โอ้โห
<laughs>